วันนี้ฮุนเซนเข้าข่ายแฉแหลกแล้วแหกค่ายค่ะฮุนเซนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทวงบุญคุณว่าฮุนเซนเองนี่แหละเป็นคนช่วยตั้งพรรคการเมืองให้กับทักษิณชินวัตรรายละเอียดเป็นอย่างนี้ฮุนเซนเล่าว่าตอนนั้นนายทักษิณชินวัตรเดินทางจากเท็กซัสไปพบกับฮุนเซนที่นิวยอร์กเพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดตั้งพรรคการเมืองและเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ในการจัดตั้งพรรคการเมืองจากฮุนเซนฮุนเซนบอกจากนั้นทักษิณชินวัตรก็เดินทางไปพบสุรเกียรติเสถียรไทยอีกครั้งแล้วเดินทางต่อไปที่กรุงพนมเปญเพื่อไปพบกับฮุนเซนอีกรอบหนึ่ง ฮุนเซนเล่าว่าตอนนั้นนายทักษิณชินวัตรยังไม่ได้เข้าสู่วงการการเมืองเลยทักษิณเป็นเพียงแค่นักธุรกิจเท่านั้นเองฮุนเซนบอกว่านายทักษิณชินวัตรได้จัดตั้งพรรคการเมืองเพื่อลงเลือกตั้งเมื่อปี สองห้าสี่สี่ ซึ่งขณะนั้นก็คือพรรคไทยรักไทยมีคะแนนเสียงข้างมากแต่ยังไม่มากพอจะจัดตั้งรัฐบาลได้ฮุนเซนก็แฉแหลกอีกเลยว่านายทักษิณชินวัตรได้ขอให้ฮุนเซนช่วยเจรจากับพลเอกชวลิตยงใจยุทธเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับนายทักษิณซึ่งฮุนเซนก็เล่าว่าฮุนเซนนี่แหละค่ะเป็นคนไปชวนและหารือพลเอกชวลิตยงใจยุทธผลออกมาเป็นบวกทำให้พรรคไทยรักไทยเดินหน้าไปได้โอ้โห ยังมีเรื่องอะไรให้แฉเหลืออีกไหมอะ uncle uncle รีบบอกนะหลานจะไม่ไหวแล้ว